สอนอ่านข้อมูลเชิงลึกเบื้องหลังคลิป TikTok เริ่มแรกกดที่จุด 3 จุด และกดปุ่มการวิเคราะห์ เข้ามาเราก็จะเจอปุ่มแบบนี้ค่ะ ยอดวิว ยอดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ แล้วก็กดเซฟ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ การกดเซฟเนี่ยเยอะมากกว่าคอมเมนต์และแชร์อีก นั่นหมายความว่าถ้าโพสต์ไหนมีเซฟเยอะ ก็จะทำให้การนำส่งดีขึ้นค่ะ ถัดมาในส่วนด้านล่างขอดูเฉพาะจุดที่สำคัญนะคะ คือผู้ติดตามใหม่ หมายถึงว่าคนที่ดูคลิปนี้จบและมากด follow เราเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาใหม่กี่คน อย่างคลิปนี้มีเพิ่มถึง 3,813 คน หมายความว่าคอนเทนต์ประเภทนี้เพิ่มฐาน follower ได้ดีมาก ให้เราลองนำไปปรับกับคลิปอื่นๆนะคะ ถ้าอยากจะปั้น follower ถัดมามาดูที่กราฟตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะให้เห็นว่าคนมักจะกดออกที่คลิปเราเนี่ยในช่วงกี่วินาที เราก็สามารถนำไปปรับได้ว่าช่วงวิที่คนกดออกเยอะๆ เราจะต้องมีคำพูดหรือเนื้อหาอะไรที่เป็นหมัดฮุกให้เขาอยู่ต่อค่ะ ส่วนถัดมาเป็นข้อมูลเกี่ยวกับผู้ชม มีเป็นกราฟให้ดูเลยว่าผู้หญิงผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์ อายุเท่าไหร่บ้างกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าผู้หญิงเยอะมากๆ และวัย 18-24 เยอะที่สุด ทำให้ไม่รู้ว่าคอนเทนต์ถัดไปเนี่ยต้องทำแบบรองรับกลุ่มผู้หญิง และอยู่ในวัย 18-24 ค่ะ รู้วิธีการอ่านค่าแบบนี้แล้วอย่าลืมนำไปปรับใช้กับคลิปถัดไปของเรานะคะ คลิปเราจะได้ปัง Viral และเพิ่มฐานฟอลได้ในเวลารวดเร็วค่ะ ถ้าชอบเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คำว่าชอบมาบอกกันด้วยนะ จะได้เอามาสอนอีกค่ะ